มาเดิน ดูแนวเขตนะครับ แล้วก็ผ่านมา เห็นไม้เถาชนิดหนึ่ง แล้วอด คิดถึงตอนเป็นเด็กไม่ได้นะครับ ตอนเป็นเด็กนี่ ได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะ เป็นลักษณะของว่า ไอ้ตัวเนี้ยนะฮะเขาเรียกว่ากระเช้าสีดานะฮะเป็นไม้เถาที่ขึ้นตามต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ลูกเขาเนี่ยจะเป็นกลมๆ แต่เวลามันสุกหรือมันแห้งแล้วมันจะแตกออกเป็นกลีบกลีบ แล้วมีสายโยงขึ้น เหมือนอ่า สแลกสแลกที่ ใส่ตะกร้า ไว้หาบไว้ขายของนะฮะของแม่ค้าสมัยก่อนนะครับ คิดถึงสภาพที่เป็น ริ้วขึ้นสอง สาม สี่ริ้ว นะฮะแล้วก็มีตะกร้าอยู่ข้างล่างนะครับ คือตอนที่เป็นเด็กนะเราก็อ่านเจอครับเขาบอกว่าพอคืนเดือนหงายสมัยก่อนเนาะ พวกเทวดาตัวน้อยก็คืออาจจะแปลงกายมานะครับ ลื่นเริงในงานลานดินเนาะ แล้วก็ ก็มีกระเช้าสีดาเนี่ย เป็นแบบเป็นคล้ายๆเป็นเป็นเป็น ตะกร้าเป็น เอ่อของสิ่งภาชนะใส่ใส่สิ่งของนะฮะใส่สิ่งของ หิ้วมาแล้วก็อาจจะหาบนั้นหาบนี้ใส่ของมากินกันนะฮะ เราก็มีรูปมีรูปประกอบด้วย เป็นรูปผู้หญิง หลายๆคนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็หาบคอนกระเช้าสีดามานะครับ มันทำให้เรา เออจำได้แล้วก็ประทับใจว่าเออกระเช้าสีดามันเป็นยังไงนะ เมื่อโตขึ้นมาเราเห็นเราถึงเข้าใจอ๋อนี่คือกระเช้าสีดานะนะครับเราไปดูกันนะครับอยู่ตรงนี้ครับนี่แขวนอยู่ตรงนี้ นะฮะ อาจจะไม่ค่อยชัดนะอยู่ไกลนะฮะนะฮะ มันจะแขวนขึ้นนะ เลื้อยขึ้นไปเป็นเถาขึ้นไปข้างบนนี้นะฮะนะฮะ โอเค นะฮะนี่ครับ เขาจะชอบ ขึ้นกับ ที่มันเป็น ค่อนข้างจะรกๆหน่อยนะฮะ สิ่งที่เห็นอยู่นี่ก็คือต้นสะเดานะฮะ นี่ฮะไม่แน่ใจว่ามีงูหรือเปล่านะฮะ ต้องเขี่ยๆดูก่อนนะครับ นี่ฮะนี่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  นี่เห็นไหมฮะโอ้โหมดแดงครับ นี่ฮะกระเช้าสีดาครับ นี่นี่ กระเช้าสีดา นะฮะ ไม่ได้มีอันเดียวนะครับนี่นี่ เห็นกลุ่มเขาไหมฮะ ในกลุ่มกระเช้าสีดาฮะ เห็นไหมเป็นพวงเลยฮะนี่ฮะเดี๋ยวเข้าไปอีกนิดนึงนะฮะนี่ เป็นพวงเลย นะครับนี่นะฮะ ถ้าจะไม่ผิดใบจะมีประมาณสี่แฉกห้าแฉกนะฮะ อันนี้เหี่ยวแล้วครับเหี่ยวแล้วฮะ เหี่ยวแล้วเนาะ ขึ้นไปข้างบนอีกนะฮะ นี่ฮะ นะฮะ งดงามครับกระเช้าสีดา ผลผลิตของธรรมชาตินะฮะนี่ฮะ กระเช้าสีดาครับกระเช้าสีดาเนาะนี่ฮะ ข้างในก็จะใส่เมล็ดนะฮะมีเป็นฝักที่แตกออกมาเป็นภูภูภูนะฮะ แล้วก็มีเมล็ดอยู่ข้างในนะครับอ๋ออ๋ออ๋ออันนี้ยุงเอ้ยมดกัดนะครับ โอเค